สวัสดีค่ะ ลูกน้ำจะมารีวิวนะคะ สบู่ใหม่นะคะ ได้มา วันนี้วันที่ 11 นะคะ เดือน 1 เดือนมกราปี 66 นะคะ คุณมิ้นให้สบู่มา เดี๋ยวเรามาใช้กันนะคะ เดี๋ยวเราแกะ เนี่ยหน้าสด ใช้สูตรหนึ่งไปแล้ว สูตรหนึ่งใช้ไปอ่ะ เนี่ยเหลือก้อนแค่นี้เดือนหนึ่ง อันนี้สูตรหนึ่ง แล้วก็มันมีคุณมิ้นให้มาเนี่ยค่ะนี่สูตรสอง ก็ จะเพิ่มตัว ของ ไอ เซรั่ม บูเจลนะคะเนี่ย เพิ่มมาอีก2สูตร เห็นไหม เดี๋ยวดูกันนะว่า จะเป็นยังไง อันนี้ ให้มาวันที่ 11 เดือนมกราคมนะคะ ปี 66 เราต้องใช้ด้วยตัวเองเนี่ยหน้า เป็นคนที่ว่า ใครบอกยังไงใช้ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องลองอ่ะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวกับการใช้ โอ้ย เห็นไหม โอ้โห หอมหอมมันอ่อนนะคะ เนี่ยเราจะดู หน้าของลูกน้ำเนี่ยเป็นคนที่ว่าแพ้ง่ายอ่ะ แบบ สบู่สีจะใช้ไม่ค่อยได้เวลานั่นคือขึ้นผื่นไง ขึ้นผื่นและสิวขึ้นอ่ะเวลานั่งสิวขึ้น แต่อันเนี้ย ก็ลองใช้สูตรหนึ่งอ่ะ มันเป็นสีเหลืองเนาะก็ไม่แพ้ สิวเสือก็ไม่ขึ้นเลยนะ แต่ก็หน้าที่เป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จางลงอ่ะ ตั้งแต่ เมื่อก่อนจะเป็นคนไม่ค่อยดูแลผิวนะคะ พอ เลิกกับแฟน เลิกกับสามีพูดง่ายๆนะคะ ก็ มาดูแล ผิวหน้าให้มัน ดูดีอะค่ะเนี่ย เราก็ถูเนี่ย สูตรหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไรอะมัน หน้าเนอก็ไม่เป็นไรอะนิ่มนิ่มแบบ หน้าไม่แห้งปกติถ้าหน้าหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ย ผิวหน้าจะแห้งแล้วเป็นแบบคล้ายๆตกสะเก็ดน่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นน่ะหน้าชุ่มชื่นมากเลยอะแล้วนิ่มไง อันนี้ก็หอมมันอ่อนอ่ะ เดี๋ยวเราดูว่า เนี่ยนะคะ เห็นไหม ก็โอเคอยู่นะ ล้างออกก่อน เราต้อง คือสบู่อะทำอะ เราต้องใช้ด้วยลองด้วยตัวเองว่ามันดีไม่ดีเราจะได้บอกต่อก็ได้ คืออย่างน้อยมันก็ไม่ได้รักษาฝ้าโดยตรง นะคะแต่มันก็จางอ่ะคือจางลงเยอะมากเลยเมื่อก่อนนี้ เป็นคนแบบ ยังไงอ่ะ เวลาแต่งหน้าก็แต่งหน้าไม่ขึ้น ทุกคนรู้ทุกคนเคยเห็นอยู่ เมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาดูไม่ได้เลย ขี้เหร่มาก เนี่ยนะคะ และ หน้านิ่มมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ลองใช้ดูนะคะนี่นะคะ